สาตรวจทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถปรยจงั้นจะรอกานตราขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปิดตรวจสอบทีของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรวจทีบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเริอขบวนที่167 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอธิวัตรสลายทางสถานี่างๆาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายแ้ะแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีชะอําเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายการเดินทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ